สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งจะพาไปรับของฟรี บอกเลยว่าเป็นดอกไม้คล้องคอแบบสาวชาวเกาะสวยมากเลยนะคะ เข้ามา map นี้เลยค่ะ NARS Color Quest นะคะ บอกเลยว่าพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ map ที่น้องๆรอคอยนะคะ
Okay.
ไปดูกันเลย ว้าว พอน้องๆเข้า map มานะคะ เราจะยืนอยู่ตรงนี้นะคะริมทะเลเหมือนเราอยู่บนกงบนเกาะ นี่เราก็วิ่งตามพี่แป้งมาเลย บอกเลยว่าง่ายมากใน1 นาทีก็เสร็จเรียบร้อย เราเดินมาเลยค่ะที่สตูดิโอนานั่นเอง นี่เดินมาตรงนี้เลยนะจ๊ะ เราก็เดินเข้ามาแล้วเราก็เฮ้ยข้างในมันมีอะไรบ้าง แต่เราไม่แวะเยี่ยมชมนะคะ ตอนนี้เพราะเราอยากไปเอาของฟรีก่อน เดินตามพี่แป้งมาเลย นี่เราจะเห็นผู้ชายหน้าตารอๆยืนอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องแวะคุยสักนิดนึงกด E ไปเลยจ้า แล้วก็คุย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 ไปแป๊บหนึ่งกับน้องๆก็กดไปเลยว่าเออจะทำอะไร เหมือนพี่แป้งจะได้ของแล้วนะพี่แป้งไม่แน่ใจนะพี่แป้งก็ทำ quest นะคะ กดพูดตามกับเขาแล้วตอบเขาไปหน่อยนะคะเขายืนคนเดียวเขาเหงานะแล้วก็ยืนคุยกับเขาอีกนิดนึงนะคะ นี่ พี่แป้งว่าพี่แป้งน่าจะได้ของแล้วแหละอุ้ยมีฉากให้เราถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยเราได้ของจริงไหมง่ายขนาดนี้ไปดูกันเลยค่ะ ว้าวได้มาแล้วจริง ๆ ด้วยดอกไม้คล้องคอบอกสวยมาก เดี๋ยวพี่แป้งจะลองใส่ให้ดูนะ นี่พี่แป้งใส่ให้ดูแล้วบอกเลยว่าสายฟรีจะต้องชอบแน่เลยขนาดพี่แป้งเติมพี่แป้งยังชอบเลยเพราะมันสวยมาก เป็นลุคแบบเจ้าหญิงสาวสาวอโรฮานั่นเอง ถูกใจสาวๆแน่นอน เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้นะคะ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วยนะคะ หากมีทรงผมฟรีหรือชิ้นอื่นฟรีนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะรีบมาทำเลย ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย